ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3ราศีนี้ หมดหนี้หมดสิน รวยฉับพลัน ดวงคลายความจน วิ่งชนความรวย อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ดวงการเงินในช่วงนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนมาก สำหรับใครที่เคยเอาเงินไปลงทุนอะไรไว้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ หลักแสนถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด เร็วๆนี้จะมีเกณฑ์ได้เงินอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย อันดับ2 ชาวราศีกุม ดวงการเงินของชาวราศีกุม มีเกณฑ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยก็ว่าได้ รวมถึงจะมีคนใกล้ตัวแนะนำโอกาสดีๆ ในการที่จะหาเงินเข้ามาอีกด้วย สำหรับใครที่จะต้องติดต่อการซื้อขายที่เกี่ยวกับของชิ้นใหญ่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ส่วนแบ่งแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน หรือได้ผลกำไรจากการทำมาค้าขายครั้งนี้ ช่วงนี้จะมีเงินเก็บในบัญชีเยอะมากยิ่งขึ้น หากหวังเงินก้อนใหญ่จะได้สมดังใจนึก อันดับ 3 ชาวราศีกัน ราศีกัน ดวงการเงินในช่วงนี้กำลังจะกลับมาดี ให้คุณได้สดชื่นและชื่นใจ เงินทองก้อนโตจะมีไหลเวียนในบัญชี ช่วงนี้คุณจะหาเงินได้มากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีเกณฑ์ที่จะได้ค้าขายแล้วได้ผลกำไรมากล้น สำหรับใครที่รอคอยเงินก้อน หรืออยากได้เงินคืน เร็วๆนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้สมหวังดังใจ เงินแสนเงินล้านจะเต็มบัญชี มีโอกาสที่ทิศทางทางการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ